สวัสดีค่ะ ยายนงคนบ้านนา ยายนงคนบ้านนาเหมือนไอ้ มาเก็บผักบุ้งค่ะมานี่ มาเบิงมาเบิงนี่ค่ะผักบุ้ง อยู่นะ ผักบุ้งอยู่นั่นแหละ ผักบุ้งหลายหลายค่ะผักบุ้งหลายหลายมันเกิดเองตามธรรมชาติบ่ได้ปลูกด้วยค่ะนี่ ผักบุ้งบ่ได้ปลูกมันเกิดเอง เป็นผักบุ้งแดง ยอดแดงไหมคะ นี่ ยังพ่อใหญ่ใกล้สิ เออ นี่ค่ะ หลายหลายหลาย ซึ่งยอดขาวยอดแดง ซึ่งขาว ไม่ได้น้องเก็บได้ หลายหลายนี่ ไม่ได้น้องเก็บได้ เด็ดจน เล็บดำหมดเด็ดเอาบ่ได้เอาไอ้นั่นเนาะค่ะ ยายน้องเด็ดเอาเด็ดเอา บ่ได้เอากรรไกรตัดเอามีดตัดนี่ ผักบุ้งแดง นี่เอาไปกินกับตำบักฮุงหรือเอาไปผัด โอ้ยนี่หลายคักมัน อืม พุ่นนะ น้องเอา พาเบิ่ง หยอดมัน ทั้งผักบุ้งขาวทั้งผักบุ้งแดงหลายคัก เต็มอยู่พี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ค่ะ หลายคักเป็นพืชอยู่ค่ะ ฮะ อันเดียวเดี๋ยวเก็บมังนีก่อน มังนีก็งามมังนีก็หลายพอใหญ่ เต้เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมังนีก่อน มังนีก็งามคือกัน เมืองพี่น้องเอ้ย มีแต่ผักบุ้งเต็มอยู่ มึง เต้ <laughs> อยู่ทงนั่นแหละมันค่อยสำบายบ่หนวกหูพ่อใหญ่ อยู่ในบ้านมันหนวกหู อยู่ในบ้านมันหนวกหูอยู่ทงอยู่ทานี่แหละสำบายเงียบดี ทางนี้ก็หลายเดี๋ยวเก็บทางนี้ก่อน พี่น้องเอ้ย มันหลายคักหลายนี่ มัน หาเก็บ เอาหยอดงาม ผู้เฒ่าเนาะย่างสำเร็จก็เศร้า หลายเต็มอยู่พ่อใหญ่เอ้ย พอดีละมันคึมคึมมันบ่แดดแล้วเก็บอัน อันนี้เก็บสบายเลยมันบ่แดดมันบ่มีแดดมันคึม หลายคักหลายเนี่ย นี่พามา บางสวนทางเนี่ย บักสีดามี โอ้มีทุกอย่าง อากาศก็ครึ้มอากาศฝนลิ้น ฝนลิ้นปอกแปกปอกแปกมันก็เลยเก็บสบายเลยมื้อนี้บ่ฮ้อน เก็บม่วนดี พี่น้องเอ้ยมีทั้งผักบุ้งขาวผักบุ้งแดง เกิดเองตามธรรมชาติ บ่ได้ปลูกด้วยค่ะนี่บ่ได้ปลูก เกิดเองเต็มเลยนี่ เป็นพืชเลย มีทั้ง ยอดขาวยอดแดง ได้ทั้งยอดขาว ยอดขาวก็ได้ยอดแดงก็ได้ แต่มันเป็นยาง มันก็เป็น เหนียวเหนียวเนี่ยเนาะ เดี๋ยวยายนงสิไปเก็บทางผลทีนี้ พ่อใหญ่ว่าทางผลหลาย ไปกินกับตำบักหุ่ง ไปพัดกับแซ่บ ค่ะ เดี๋ยวน้อง ไปใส่ถุงก่อน แค่นี้กันเด้อค่ะ